คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง FM 91.25 MHz สวทตรังฟังทั่วโลกกับ www.trangradio.net
ชั่วโมงที่ 2 ของเวทีคนตรังค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาติดตามประเด็นเรื่องของหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 ซึ่งคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าแม้จะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราแล้วก็กระจายครอบคลุมทั้ง 10 อำเภอก็ตามแต่ก็ยังมีอยู่อีกหลายหมู่บ้านค่ะคุณผู้ฟังที่ไม่มีผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่หรืออาจจะมีผู้ป่วยแต่ว่ารักษาหายเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยหมู่บ้านของเขาปลอดโควิด -19 จริงๆนะคะเราก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหนึ่งของหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 เพราะเขามีวิธีการในการบริหารจัดการตัวเองมีส่วนร่วมในการป้องกันและเฝ้าระวังโรคติดต่อโดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่ในพื้นที่นะคะอย่างโควิด -19 เขาเรียนรู้ที่จะรับมือและก็เสริมสร้างชุมชนของเขาให้เป็นชุมชนปลอดโรคโควิด -19 อย่างยั่งยืนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาค่ะก็ได้ประกาศคิกออฟไปเรียบร้อยเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟังทีนี้เราจะนำร่องมอบธงหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 ให้กับอำเภอรัศดาเป็นอำเภอแรกซึ่งอำเภอรัศดามีศักยภาพและก็มีความพร้อมมากในการจัดการเรื่องนี้ไปติดตามรายละเอียดจากท่านนายอำเภอรัศดานายอนันต์พรหมเพียรพงษ์กันค่ะสวัสดีค่ะนายอำเภอคะ
สวัสดีครับเจ้านางครับ
ค่ะนายอำเภอคะวันที่ 5 สิงหาคมยังเป็นไปตามกำหนดการเดิมไหมคะ
ตามกำหนดการเดิมครับ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องให้นายอำเภอเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เรามีคลัสเตอร์เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัศดาแต่ด้วยศักยภาพของอำเภอรัศดาและก็ความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวรัศดาเราสามารถคุมสถานการณ์ได้เราปรับโรงพยาบาลให้เป็นโรงพยาบาลสนามอัตโนมัติแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือสะเก็ดไฟเหล่านั้นมันมอดลงในระยะเวลาอันรวดเร็วนายอำเภอมีนโยบายยังไงในเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่คะนายอำเภอ
ครับในเรื่องนี้นะครับเราได้สร้างกลไกในระดับหมู่บ้านนะครับว่า อาจจะต้องมีคณะกรรมการเราเรียกตัวย่อว่าคณะกรรมการโควิดระดับหมู่บ้าน โดยมีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้บัญชาการครับ แล้วก็ในคลัสเตอร์ของโรงพยาบาลนะครับมันเป็นคลัสเตอร์บุคลากร เพราะฉะนั้นเราจะจำกัดวงได้อย่างรวดเร็วครับ
อืมค่ะนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ระดับหมู่บ้านเลยเราให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกรรมการคณะทำงานเลยคัดกรองกันเข้มข้น
ครับผม ครับ
ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาให้ความร่วมมือกันยังไงบ้างคะ
ร่วมมือดีมากครับเมื่อคลัสเตอร์ของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
อืม
มีบุคลากรทางการแพทย์ที่อาศัยอยู่ในชุมชนเนี่ย ไม่กล้ากลับรถเข้ามาเลยนะครับในระหว่างการกักตัวเพราะว่า มีชาวบ้านคอยสอดส่องดูแลว่าจะออกไปไหนบ้างหรือไม่ครับ
ค่ะนะคะนั่นคือการทำงานในระดับหมู่บ้านที่มีผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีสมาชิกสภาท้องถิ่นและมีอสมที่ได้รับมอบหมายรวมถึงประชาชนในหมู่บ้านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญทั้งคัดกรองแยกกักกักกันคุมไว้สังเกตอาการดูคนที่เข้าออกในหมู่บ้านแปลกหน้ามานี่ชาวบ้านรู้หมด
รู้หมดครับรู้หมดครับ
ค่ะ ใหญ่กว่าระดับหมู่บ้านขึ้นมาล่ะคะนายอำเภอในระดับตำบลซึ่งมันก็จะกินพื้นที่กว้างกว่าเรามีการทำงานกันยังไงคะ
ในระดับตำบลนี่เราจะมีอยู่2ชุดนะครับ ชุดที่1ก็คือชุดของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคตำบล อันนี้มีปลัดอำเภอ ผู้รับผิดชอบประจำตำบลเป็นประธานในส่วนนี้ในการควบคุมโรคนะครับ และก็มีอีกส่วนหนึ่งในส่วนของคณะทำงานแยกกักกันและคุมไว้สังเกต ในระดับอบต.และเทศบาลตำบล อันนี้เราจะเน้นหนักในเรื่องของการ support วัสดุอุปกรณ์ต่างๆให้กับหมู่บ้านครับ
อืมค่ะนะคะเนื่องจากศักยภาพที่มีมากกว่ามีความพร้อมกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะคอยดูแลคอยสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในการดำเนินการทีนี้
ครับผม
ในระดับอำเภอในพื้นที่อำเภอรัศดามันก็มีหลายตำบลหลายหมู่บ้านค่ะนายอำเภอคะดูแลยังไงถึงจะครอบคลุมเนื่องจากพื้นที่รัศดานอกจากมันจะกว้างแล้วค่ะนายอำเภอเรายังเป็นพื้นที่รอยต่อกับทางจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ
ผมขออย่างนี้นะครับอำเภอรัศดาเนี่ย ผมจะเน้นที่หมู่บ้านเป็นหลักนะครับในระดับอำเภอนี่จะคอยอำนวยการ และแก้ไขปัญหาเท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยผู้ใหญ่บ้านริมขอบไม่ว่าบางขันทุ่งสงเจ้าอวด นะครับ จะมีการตั้งด่านนะครับตั้งแรกนี่ ต้องเอาท่อซีเมนต์ไปวางนะครับจนกระทั่ง เกิดการดราม่าระหว่างบางขันกับจังหวัดตรังก็เลยต้องยกออกครับผม
ค่ะนะคะแต่ว่าตรงนี้ด้วยความที่อำเภอจะเป็นศูนย์กลางที่จะคอยอำนวยการเพราะฉะนั้นตำบลที่อยู่ชายขอบทั้งหมดเนี่ยก็ต้องคุมเข้มนิดหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการตั้งทราบมาว่ารัศดาเนี่ยไม่ได้ตั้งด่านตรวจหลักนะคะตรงคลองปางอย่างเดียวแต่ว่าพื้นที่รอยต่อชายขอบต่างๆนี่ท่านยังมีด่านชุมชนด้วยเหรอคะนายอำเภอ
มีครับตรงบางขันนะครับหมู่8คนเมานะครับตรงนี้เรา เมื่อคลัสเตอร์โรงงานบางขันระบาดนะครับผมก็สั่งให้ตั้งที่หมู่8คนเมาซึ่งเป็นติดกับ อำเภอบางขันนะครับอันนี้ก็จะตรวจคัดกรอง ผู้ที่ผ่านไปมานะครับแล้วก็บันทึกประวัติไว้ครับผม
อืมค่ะนะคะกรณีที่ด้วยความที่เราเป็นพื้นที่รอยต่อนะคะเราจะหลีกเลี่ยงประเด็นดราม่าไม่ได้เลยท่านนายอำเภอมีวิธีการในการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงคะ
คืออย่างนี้นะครับผมก็จะ ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านเห็นความสำคัญของการว่าการแพร่เชื้อยิ่งช่วงนี้นะครับเป็นเชื้อที่แพร่ได้รวดเร็ว เพราะฉะนั้นชาวบ้านริมชายขอบเนี่ยก็จะเป็นหูเป็นตากันให้ เพราะส่วนใหญ่ระหว่างสองอำเภอนะครับก็จะเป็นญาติกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีการตักเตือนนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาครับผม
อืมค่ะนะคะเราอาศัยสายสัมพันธ์เครือญาติพูดคุยทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ชาวบ้านเองก็เข้มแข็งในการที่จะคอยดูแลสอดส่องนะคะสำหรับบุคคลแปลกหน้าหรือในเรื่องของการเดินทางข้ามจังหวัดกันเพื่อที่จะ ป้องกันมิให้มีการนำเข้าของเชื้อโควิด-19 นายอำเภอคะแล้วสมมุติว่ามันมีเหมือนอย่างกรณีของโรงพยาบาลรัศดาดิฉันชื่นชมมากเลยเพราะว่ามีการบริหารจัดการแบบได้รวดเร็วมากเลยตอนนั้นเล่าให้ฟังบรรยากาศตอนนั้นหน่อยสิคะในวินาทีที่เราทราบว่ามันเกิดคลัสเตอร์นี้ขึ้นมาท่านนายอำเภอได้สั่งการยังไงแล้วทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันยังไงคะนายอำเภอ
เมื่อทราบข่าวนะครับว่าผู้ติดเชื้อรายแรกนะครับซึ่งเข้ารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลทุ่งสงนะครับ เราก็สั่งกักตัวหมดเลยครับ ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่า บุคลากรของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ บุคลากรของโรงพยาบาลรัศดารปสต.และก็บุคคลที่เกี่ยวข้องจำกัดไม่ไปไหนเลยครับและก็ทำการสวอปครับ
อืม ค่ะนะคะเรียกว่าควบคุมพื้นที่ ที่มันมีปัญหาเรียกว่าซีลไว้เลยไม่ให้คนในไม่ออกคนนอกไม่ให้เข้าแล้วก็ค้นหา
ถูกต้องครับ
ค้นหาผู้เสี่ยงสูงทุกอย่างมากักตัวกันทั้งหมด นะคะก็เลยทำให้การบริหารจัดการของรัศดาประสบความสำเร็จแล้วก็
ครับ
เชื้อถ้าเป็นสะเก็ดไฟนี่คือมันมอดลงในระยะเวลาอันรวดเร็วมากในอำเภอคะอย่างเรื่องของการทำงานแน่นอนว่าปัญหาความขัดแย้งมันต้องเกิดแน่นอนในหลายๆพื้นที่บางครั้งเนี่ยคนที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาเขาจะไม่เข้าใจถ้าเกิดว่าอสม ไปพูดอะไรแบบนี้ค่ะทีนี้ในส่วนของผู้นำค่ะจะแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตัวเองยังไงถ้าอย่างกรณีญาติอย่างที่ท่านนายอำเภอบอกก็คือญาติอาจจะช่วยกันพูดนะคะอันนี้ก็จะฟังกันเพราะก็เป็นเครือญาติแต่ถ้าบุคคลที่มันไม่ใช่ญาติกันแล้วก็โดนห้ามไม่ให้เข้ามาในพื้นที่เราหรือว่าขอความร่วมมืออย่างเงี้ยมันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาผู้นำชุมชนเหล่านั้นจะแก้ปัญหากันยังไงคะ
อย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือผมนี่รักษาทหารเอกไว้นะครับคืออสม
ค่ะ
จะไม่ให้อสมทะเลาะกับบุคคลที่เดินทางหรือครอบครัวที่เดินทางเข้ามาเลยครับถ้าอสมพูดแล้วเขาไม่ฟัง ผมก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านไปดำเนินการ นะครับ
อืม
ที่ผ่านมานี่ มีแค่รายเดียวครับที่ฝ่าฝืนนะครับผมก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจกับปลัดอำเภอลงไปดำเนินการก็สามารถที่จะกักตัวไว้14 วันได้ครับ
อืมค่ะนะคะเรียกว่าทุกคนเคารพกฎกติกาแล้วเราก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาทีนี้หลังจากรัฐบาลแล้วก็โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายเรื่องของหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 อำเภอรัศดาวางเห็นว่าวางระบบหมู่บ้านปลอดเชื้อโควิด -19 มาตั้งแต่การระบาดระลอกแรกช่วงต้นปี 2563 นายอำเภอทำยังไงคะมีเกณฑ์การชี้วัดยังไงมีกฎกติการ่วมกันยังไงคะนายอำเภอ
ในส่วนของอันนี้นะครับก็เป็นผมร่วมกับเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ ดำเนินการที่จะจัดทำหมู่บ้านปลอดเชื้อโควิด -19 ขึ้น ก็คือใช้เป็นมาตรฐานนะครับในการวางระบบ ในการป้องกัน การติดเชื้อในหมู่บ้านนะครับเราก็มีการกำหนดว่า หนึ่งไม่มีผู้ติดเชื้อในระยะ 60 วันที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ คนที่ เดินทางเช้าไปเย็นกลับอสม.จะต้องไปวัดอุณหภูมิทุกวัน เพื่อดูว่าเสี่ยงหรือไม่ นะครับทีนี้ในเรื่องของการแบ่งความรับผิดชอบนะครับผมจะให้อสม.ซึ่งเขารับผิดชอบอยู่แล้วในแต่ละเขต ว่าเขารับผิดชอบไหวไหมถ้าไหวก็ให้คนเดิมรับไป แต่ถ้าไม่ไหวก็ให้ผู้ใหญ่บ้านหรือสมาชิก อบต.นะครับหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แบ่งรับผิดชอบเพื่อให้ได้ทั่วถึงนะครับ
อืม ค่ะนะคะทีนี้ตอนนี้ เราจะมีการมอบธงหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 ทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะของนายอำเภอ
ของเราทั้งหมด 44 หมู่บ้านครับในจำนวนรวม 50 หมู่บ้านครับ
อืมค่ะนะคะก็คือนำร่องไป 44 หมู่บ้านแต่ไม่ได้หมายความว่าอีก
ครับ
6 หมู่บ้านที่เหลือเราจะไม่ทำให้เป็นหมู่บ้านสีฟ้าใช่ไหมคะนายอำเภอ
ทำหมดครับทำหมดเลยครับ
ต้องทั้งหมด 50 หมู่บ้านนะคะ
ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นอำเภอนำร่องเลยค่ะคุณผู้ฟังค่ะที่สามารถบริหารจัดการแล้วก็ทำให้เกิดหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 กันได้งั้นเดี๋ยววันที่ 5 สิงหาคมนี้เราเจอกันในวัน Kick Off นะคะ 44 หมู่บ้านของอำเภอรัศดาเป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 นะคะนายอำเภอส่งกำลังใจให้กับท่านและทีมงานนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านนายอำเภอรัศดาค่ะนายอนันต์พรหมเพียรพงศ์นะคะซึ่งจะเป็นอำเภอนำร่องของจังหวัดตรัง 44 หมู่บ้านปลอดโควิด -19 เป็นหมู่บ้านที่จะได้รับธงนะคะหมู่บ้านสีฟ้านั่นเองค่ะกิจกรรมดีๆเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะนะคะคุณผู้ฟังก็จะเป็นหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด -19 44 หมู่บ้านนำร่องนะคะเขามีอยู่ทั้งหมด50หมู่บ้านแต่ว่าหมู่บ้านที่ยังไม่เข้าเกณฑ์มีอยู่6หมู่บ้านซึ่งจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงและก็มีการติดตามประเมินหากผ่านเกณฑ์แล้วก็จะได้รับธงหมู่บ้านปลอดโควิด -19 นะคะอันนี้ยืนยันได้เลยค่ะว่ามีการบริหารจัดการที่ดีนะคะกว่าจะได้ธงของหมู่บ้านสีฟ้าได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอำเภออื่นๆที่เหลือค่ะคุณผู้ฟังก็จะทยอยนะคะ ดำเนินการแล้วก็ติดตามประเมินหมู่บ้านต่างๆคือเราเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด400กว่าหมู่บ้านค่ะคุณผู้ฟังที่ไม่มีผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่นะคะมันเป็นเรื่องของการระบาดถ้ามันเป็นคลัสเตอร์ไหนมันก็จะอยู่ในคลัสเตอร์ตำบลนั้นๆนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายตำบลหลายหมู่บ้านที่ไม่มีผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่เลยนะคะก็จะมีเกณฑ์การประเมินซึ่งมาตรฐานตัวนี้ก็จะเหมือนกันทั่วทั้งประเทศค่ะคุณผู้ฟังแต่ของเรานี่ kick off ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาค่ะคุณผู้ฟังเอาละค่ะในช่วงนี้คุณผู้ฟังค่ะก็ยังมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะเรื่องของการทำความสะอาดบริเวณที่เคยมีผู้ป่วยโควิด -19 อยู่เอ๊ะเขาทำกันยังไงต้องทำแบบไหนไปฟังคำตอบได้กับนายแพทย์ธานีธานียวันกันค่ะ
ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์